ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ครูปูก็จะมานะคะแนะแนะนำนะคะมาสอนในเรื่องของการที่หน่วยงานของลูกนะคะก็คือหน่วยงานภายใต้สังกัดของอของปททุกประเภทนั่นเองนะคะในการที่จะ พิสูจน์รายได้สะสมที่สามารถใช้ได้ตามรายงานการเงินนะคะนะว่า ทุกครั้งที่ นะคะถ้าประปาประปาก็ต้องไปพิสูจน์นะคะก็ก็คือโดยเลียนแบบแม่เนาะนะคะประปานะคะหน่วยงานที่จ่ายเงินตัวเองนะคะเลียนแบบแม่นะคะ ทีนี้มาดูที่พิสูจน์ของ รายได้สะสมนะก็จะเป็นโรงเรียนนะคะรพสตนะคะรพสต นะคะ สำหรับสพดพวกนี้นะคะก็ไม่ว่าจะเราจ่ายเองนะคะหรือว่าแม่เป็นผู้จ่ายนะคะรวมถึงรวมถึงหน่วยงานภายใต้สังกัดทุกประเภทนะคะก็เนื่องจากว่ากรมไม่ได้ออกแบบรูปแบบที่ตายตัวไว้เนาะเพราะนั้นก็ให้พวกเรามา apply ของแม่นะคะก็ คลิปสอนซึ่งมันมีอยู่แล้วแหละในไฟล์นะคะก็ให้พวกเรา อ่า adapt กับแม่เนาะแต่พวกเราไม่เข้าใจอีกนะบางคนก็อะทีนี้เราก็มาดูนะคะก็ก็จะมีดาวน์โหลดลิงก์ไปที่หนังสือการเนาะนะคะะก็คลิกไปแบบนี้นะคะ เมื่อเราคลิกไปปุ๊บมันก็จะไปหา อ่าล่าสุดนะคะ แบบฟอร์มนะคะซึ่งนะคะที่พิสูจน์มาเนาะนะคะ ค่ะตามที่กรมได้ปรับไปนะคะประมาณนี้นะคะะทีนี้เราก็มาดู ตามของลูกนะคะตามของลูกนะคะะเราก็มาดู อ่าเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นพิสูจน์รายสมณสามสิบกันยาหกหกนะคะหรือว่า ประเภทอื่นเราก็ไปดูนะคะทีนี้อ่าครูปูก็จะขอปรับเฉพาะในส่วนที่ลูกต้องมีเนาะเพราะนั้นก่อนที่ลูกจะจ่ายรายได้สมจ่ายขาดเนาะเงินสะสมไป ก่อสร้างอาคารอะไรก็แล้วแต่นะคะ ครุภัณฑ์เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราจ่ายได้ไหมนะคะเราก็ไปดูตามระเบียบของเราเป็นหลักนะคะนะคะอะทีนี้ก็ตัวเลขก็ช่วงนี้อะก็เป็นสูตรอยู่นะคะในไฟล์ที่ครูปูแจกให้ไปนะคะทีนี้บางคนก็ยังงงอะ อันนี้เรามากรอกตัวเลขมาจากนายสนะคงเหลือประจำวันณสามสิบกันยายนหกตามที่เล่มฟ้าที่สตงรับรองอ่านะคะก็คือตามเล่มฟ้าที่สตงรับรองอ่าก่อนที่เราปิดดิบไปเราไม่เอาอะเราก็ไปเปิดไฟล์นะคะอ่าหลังปิดอ่าหลังปิดสมมุติว่าเราเงินเรามีแค่นี้แหละนะคะก็คือมีอยู่ที่ตามที่ห้องทดลองหลังปิดบัญชีนะคะหลังปิดปิดเงินอ่าหลังปิดบัญชีนะคะเราก็ไปดูนะคะว่างบทดลองหลังปิดเราเท่าไหร่อะเราไปดู สมมติว่าเราเงินฝากเงินสดอะถ้าใครมีเงินสดก็บวกไปด้วยอะ เรามีอยู่แค่นี้ อ่านะคะแล้วก็ไปเปิดไฟล์พิสูจน์อ่าแล้วก็วาง ค่ะ อ่าทีนี้ มาดูหนี้สินหน้าสามสิบกันยาหกหกก่อนนะคะ นะอ่าหน้าสามสิบ กันยาก็หนี้สินตามทดลองหลังปิดบัญชีอ่า ผมก็ชี้ปุ่มมาเลยชี้แบบนี้มาเลยนะคะว่าเอามาจาก งบหน่วย นะคะอ่าเอามาจากงบหลังปิดมากรอกนะคะแบบนี้นะคะอ่าตัวเลขไหนก็คือเราก็ไปดูงบหลังปิดของพวกเราอ่าเราดูแต่ละคนอ่าเราจะดูอย่างนี้ก็ได้ค่ะเราคลิกเลือก แล้วเอาเฉพาะหมวดหนี้สินอ่าแล้วกดตกลงอ่าก็มีอยู่แค่นี้นะคะรวมกันเท่าไหร่อ่ะ อ่าหนึ่งหนึ่งหกสามสี่จุดสี่แปดอ่ะ แล้วก็กรอกไป นะคะอ่า หนึ่งหนึ่งหกสามสี่จุดสี่แปดนะคะอ่านะคะเราก่อนที่เราไม่ต้องไปหยอดตัวนั้นนะคะเราก็มาดูที่การคิดหนี้สินนะคะให้หน่วยพัฒนาการกรอกข้อมูลอ่ะเราก็กรอกตามนี้อ่ะที่เราก็ดูมาดูหักนะว่าเรามีไหม รายได้ตามสัญญาเช่ารอการรับระยะสั้นนะคะระยะยาวเงินกู้ส่วนเงินกู้มีไหมอ่ะถ้ามีเราก็มาหยอดตัวเลขช่วงนี้นะคะ ค่าจ่ายค้างจ่ายที่จะใช้งบประมาณถัดไปในการชำระหนี้ก็คือตั้งแต่เดือนสิงหากันยา ก็คือหมายถึงว่าที่ลูกจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองของสิงหากันยาแต่จ่ายไม่ทันแล้วก็ตั้งค่าจ่ายค้างจ่ายเอาไว้ แล้วก็ใช้งบประมาณหกเจ็ดในการเบิกอ่ามีไหมคะตามตัวอย่างเนื่องจากว่าของครูปูเป็นของสปดนะคะ อ่าซึ่งครูปูเป็นผู้จ่ายให้นะคะนะแม่จ่ายให้เพราะนั้นก็เลยไม่มีที่กรอกในช่องนี้อ่ะเราก็ไปดูถ้าประปาเนี่ยมีแน่ๆประปาจ่ายเองจ่ายเงินเองนะคะก็ประปาก็ไปกรอกที่ประปากันเอาไว้นะคะอ่ะขนส่งมีไหมที่เราตั้งค่าจ่ายค้างจ่ายไว้ที่ใช้งบหกเจ็ดในการเบิกอ่ะเราก็ไปดูอ่ะหนี้สินอ่ะที่ตั้งหนี้จากแหล่งทุนประสงค์อ่ะอันนี้ไม่มีส่วนของแม่ เงินกู้มีไหมประปากู้ไหมอ่ะลองดูถ้ามีนะคะ อ่ะแล้วก็ได้ คงเหลือหนี้สินณสามสิบกันยานะระบบก็จะดึงมาปุ๊บอ่ะเราก็ไม่ต้องกรอกในส่วนนี้นะคะอ่ะมันก็ดึงมาจากช่องนี้นะคะเมื่อกี้ ดึงมาให้นะคะ อ่าต่อไปอ่ามาดู รายการการเงินและขยายเวลาเบิกจ่ายไงที่ไม่ได้ก่อหนี้เบิกปันแล้วก็ไม่ได้และที่ก่อหนี้แต่ยังไม่ได้บันทึกบัญชีหนี้สินอ่านะคะมีไหมรายได้สมที่ได้รับน้ำมันแล้วทั้งที่ไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันและที่ก่อหนี้อ่าถ้ามีกรอกเลยนะคะที่เราไปจ่ายรายได้สมเอาไว้ในปีงบประมาณหกหกอ่าแล้วก็ก่อหนี้หรือไม่ได้ก่อเนี่ยคือไปสร้างโครงการไว้ก็คือคณะกรรมการศึกษาอะไรพวกเนี้ยก็อนุมัติได้แหละอ่าเราก็ใส่ยอดเต็มตรงนี้นะคะก็เช่นเดียวกับแม่นะคะ อืม ค่ะ อ่าต่อไปสัญญาซื้อขายมีไหมลูกจะซื้อประปาจะซื้อที่ไหมอ่าลองดูถ้ามีก็ใส่นะคะ ถ้าไม่มีก็เว้นเอาไว้นะคะเพราะไม่ได้มีการจ่ายนะคะอ่านี่การจ่าย เงินสะสมรายได้สะสมของลูกนะคะโดยเฉพาะสถานศึกษาเราก็ไปดูก่อนขั้นตอนการจ่ายนะว่า ทำหนังสือขอไปที่แม่ก่อนแม่มีตังค์ให้ไหมนะคะอ่าถ้าไม่มีอ่าเดี๋ยวก็ให้ผู้บริหารนะคะท่านนายกก็แจ้งมาว่ามีเงินก็ท่านก็ไปจ่ายตามหลักเกณฑ์ของท่านนะคะนะอ่าแล้วก็การจ่ายก็ต้องอยู่ในแผนปฏิบัติการของท่านด้วยไม่ใช่อยู่ท่านนึกจะจ่ายครึ้มใจก็จะจ่ายอันนั้นไม่ได้นะคะอ่าเราก็ไปดูว่าแผนปฏิบัติการของเราตั้งไว้อย่างไรนะคะนะอ่าทีนี้อ่าเราก็มาดูด้านล่างอีกนะคะ การคิดรายการการเงินและขยายเวลาเบิกจ่ายเงินที่ไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันและที่ก่อหนี้นะคะกรณีที่หน่วยงานจ่ายเงินรายได้นะคะ คือ รายได้สะสมของตัวเองก็เช่นอะไรก็ที่แม่โอนให้ไปก็เป็นพวกค่าจ้างเหมาประกอบอาหารกลางวันอ่าอาหารเสริมนมอะไรพวกนี้ค่ะอ่าเราไปดูซิมีไหมนะคะกรณีที่เราตั้งค่าจ่ายค้างจ่ายเอาไว้แล้วก็เราเป็นผู้จ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้นั้นนะคะแล้วก็จ่ายไม่ทันเราตั้งไว้ก็เช่นอะไรบ้างนะคะ อ่า ก็คือหากรายการจ่ายก็หมายถึงว่าเช่นตัวอย่างก็คือค่าจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอกงวดเดือนกันยาที่เราตั้งค่าจ่ายค้างจ่ายไว้โดยที่เราก่อหนี้ในส่วนของงบปีงบประมาณหกหกในการเบิกอ่ะแต่เราเบิกไม่ทันอ่ะเราก็ไปดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าจ้างเหมาประกอบอาหารกลางวันนะคะอ่ะเราก็ไปดูครูปูมีไหมอ่ะก็น่าจะมีนะเพราะว่าปีที่ผ่านมาก็วันที่ยี่สิบเก้ากันยานะคะก็เบิกไม่ทัน อ่ะเราก็ไปดูหมวดหนี้สินเราเมื่อกี้มีสองตัวนะคะแวบๆค่ะอ่ะเราก็เลือกหนี้สินอ่ะนะคะอ่ะเรามีก็แสดงว่า หนึ่งหมื่น บาทในส่วนที่เป็นค่าจ่ายค้างจ่ายอื่นบุคคลภายนอกก็หมายถึงว่าโรงเรียนสปดหน่วยงานภายใต้สังกัดเป็นผู้จ่ายเงินให้นะคะโดยใช้งบประมาณหกหกในการเบิกแต่จ่ายไม่ทันนะคะตัวอย่างด้านล่างนะคะอ่ะก็หก หนึ่งหมื่น บาทแล้วเราก็ copy ไป อ่ะแล้วก็ไปใส่ช่อง อ่า อ่า หนึ่งหมื่น บาท ค่ะ รายงานการเงิน อ่าใส่ว่ากรอกรายการการเงินรวมอ่าแล้วก็กรอกไปนะคะ อ่านะคะ ก็เราไปดูว่าการเงินที่เรากันไว้เท่าไหร่นะแล้วก็มาหักนะคะช่วงนี้เนาะ ดูที่แถบสีแดงกรอกรายการการเงินรวมก็ไปดูว่าเรากันเงินไว้เท่าไหร่นะคะส่วนที่เป็นการเงินกรณีก่อหนี้ไม่ก่อหนี้นะคะอ่าแล้วก็มาหักรายการที่อ่า การเงินนะคะที่เรา รับรู้นะคะโดยตั้งหนี้ตั้งค่าจ่ายค้างจ่ายนะแล้วก็เป็น งวดเดือนกันยานะคะที่เราเบิกไม่ทันนะคะรายจ่ายประจำของเราอ่ะก็ได้เท่านี้นะคะ แสดงว่าก็มาดูนะคะมาดู ระบบก็จะมีแค่นี้ก็คือสรุปว่า เงินรายได้สะสมที่เราสามารถใช้ได้ก็คือยอดด้านล่างค่ะก็เท่ากับหนึ่งล้าน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์นะคะอันนี้ก็จ่ายได้นะคะ ต่อมาทีนี้ท่านจะจ่ายในวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะระบบอ่ะครูก็จะดึงมาให้แล้วนะคะก็คือตามหนังสือสั่งการฉบับใหม่นะคะ นะ นะคะก็อ่าเราก็มาดูนะคะเราก็มาดู ว่า ก็จ่ายณวันไหนก็คือเช่นเดียวกับแม่ก่อนที่หน่วยงานจะจ่ายจากเงินสะสมรายได้สะสมนะคะทุนดำเนินการจะต้องพิสูจน์ก่อนแล้วก็หน่วยงานจะต้องทำทะเบียนคุมไว้ด้วยเช่น ตัวอย่างทะเบียนที่แจกไปก็แบบนี้ค่ะเราก็ ไปใช้ชื่อว่าทะเบียนรายจ่ายรายเงินสะสมอ่าตอนนี้เราก็เขียนว่างบอนุมัติ สะสมคงเหลือเท่าไหร่ล่ะก็เราพิสูจน์แล้วก็เท่ากับ อืม ยอดนี้ใช่ไหมอ่าเราก็ตั้งไป ค่ะเพราะนั้น พวกเราจะต้อง อมี มีทะเบียนรายจ่ายในส่วนที่เป็นเราจ่ายเองทุกอย่างจะต้องมีนะคะแล้วในส่วนที่เราคุมเงินสะสมรายได้สะสมก็ต้องมีนะคะในการพิสูจน์อ่าเราพิสูจน์ว่า ยอดยกมาก็ได้นะเป็นยอดยกมา พิมพ์ไปยอดยกมา ยอดยกมานะ สิบกันยานะคะ หกอ่ะเท่านี้ ทีนี้เราก็มาดูว่า วันที่เท่าไหร่ล่ะเรา จ่ายขาดเนื้อสมผูกพันเอาไว้อ่ะเราก็ใส่นะคะตามตัวอย่าง ค่ะว่าเราผูกพันเนี่ยไว้เท่าไหร่อ่ะเช่น อ่า เสร็จแล้วนะคะอ่ะเราก็มา ทีนี้สำรองตามระเบียบนะคะในส่วนของลูกทุกประเภทนะคะท่านไม่ต้องกันเหมือนแม่ก็คือไม่ต้องกัน ในส่วนของ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สำรองวัตภัยอะไรพวกนี้นะคะท่านไม่ต้องการอ่ะคลิปที่แล้วของแม่ก็โทษทีนะคะในส่วนของ อ่าสำรองนะคะวัตภัยนะคะ อ่าทีนี้ นะคะก็ นะคะสำรองก็เรากันเฉพาะที่เราจ่ายเงินเดือนตัวเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าโรงเรียนจ่ายเป็นจ่ายเงินเดือนให้คุณครูอ่าโรงเรียนก็มากรอกนะคะว่าเงินเดือนประจำกี่เดือนก็กรอกไปอ่าหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนบาท นี้นะคะอ่าจำนวนที่คิดอ่าหกเดือนนะคะก็หกแสนระบบก็จะดึงมาให้นะคะ ส่วนอย่างอื่นนะคะหน่วยงานไม่ต้องกรอกเพราะหน่วยงานไม่ใช่เป็นหน่วยงานแม่นะคะที่จะต้องจ่ายสาธารณภัยอะไรพวกนี้เนาะนะคะก็ไม่ต้องกรอกค่ะอ่าก็จะได้นะคะถ้าเกิดว่าอ่าสปดโรงเรียนแบบเนี้ยไม่ได้จ่ายตัวเองอ่าเราก็ไม่ไม่กรอกในส่วนนี้นะคะอ่าเราก็สามารถใช้ได้ตามนี้นะคะ รายได้สะสมที่อนุมัติปัจจุบันอ่าสมมุติว่าเรามีโครงการนะเราก่อนหน้านี้ นะคะก็หนึ่งล้านแบบนี้ค่ะ อ่าแล้วก็กรอกไป ห้าแสน นะคะห้าแสน ค่ะถ้าบวกก็เราก็ไปดูว่าเหลือจากการก่อหนี้เท่าไหร่มันก็เราจะบวกกลับมาให้ แล้วเราก็จะได้ว่ารายได้สมที่สามารถใช้ได้ก็คือเท่าไหร่นะคะก็คือ ห้าศูนย์หนึ่งห้าสามเจ็ดจุดเก้าเจ็ดนะคะประมาณนี้นะคะ อ่าทีนี้ นะคะอ่าโครงการต่างๆเมื่อเราจะจ่ายนะคะท่านจะต้องจัดทำทะเบียนเช่น สภาอนุมัติวันที่ยี่สิบสอง ทับศูนย์ศูนย์หก ทับสองห้าเรียนแบบของแม่เมื่อตะกี้นะคะ ได้ รายได้สะสม ก่อสร้างอาคารกดนะคะอ่าแล้วก็ผูกพันเอาไว้ สองแสนห้า อ่าประมาณนี้นะคะอ่าเราก็ ตอนนี้เท่านี้อ่าโครงการอะไรเราก็กดแสดงแบบนี้นะคะ ท่านก็จะได้ทราบว่าอ๋อท่านผูกพันเท่านี้นะนะคะสูตรพวกนี้ท่านก็สามารถปรับเองได้นะคะ คงเหลืออ่ายังไม่ได้จ่ายอ่าก็ผูกพันเอาไว้ก่อนนะคะ นะคะอ่า อ่าต่อไปท่านก็ ทำเป็นเดือนๆนะคะเป็นเดือนๆนะคะท่านก็สามารถใช้ไฟล์ในการ apply ได้ประเภทรายจ่ายนะคะข้อมูลฐานก็ไปเลือก อ่าปีสองห้า สองห้าหกเจ็ด เพศ ค่าที่ดิน และสิ่งก่อสร้าง งานก่อสร้าง รายได้สะสม ประมาณนี้นะคะ อ่าก็ไปดูค่ะ อ่าระบบก็จะดึงมาให้ว่าเป็นแหล่งเงินอะไรแบบนี้นะคะส่วนสูตรที่เหลือท่านก็สามารถปรับได้นะคะนะอ่าแบบนี้นะคะอ่าเราก็จะได้ไปนะคะ นะคะเพราะนั้นขอย้ำว่าก่อนที่เรา จะจ่ายเราก็ต้องพิสูจน์หนึ่งก็คือพิสูจน์ก่อนว่าเราใช้ได้เท่าไหร่ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ต้องทำทะเบียนรายจ่ายคุมเอาไว้นะคะ โดยต้องต้องทะเบียนเนี่ยค่ะที่ถูกต้องจะต้องคุมทั้งหมดที่หน่วยงานจ่ายเงินนะคะนะะก่อนที่เราจะเข้านี่และแอดกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ